ยิ่งท้องยิ่งสวย นาตาลีอวดท้องโต สิบแปด สัปดาห์ สวยออร่าสดใสมากๆเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ กับว่าที่คุณพ่อ คุณแม่ป้ายแดง ฟลุ๊คเกริกพล แล้วก็ภรรยาสาวสวย นาตาลีเจียรวนานนท์ค่ะ หลังจากที่ออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังจะมีเบบีคนแรกแล้ว หลังจูงมือเข้าพิธีวิวาห์เมื่อช่วงเดือนมีนาที่ผ่านมาค่ะ เรียกได้ว่ามาเร็วเคมเร็วจริงๆ ส่วนเรื่องเพศนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีการเปิดเผยแต่อย่างใดค่ะ ล่าสุดนะคะ ฟลุ๊ค นาตาลี ก็ได้ควงคู่กันไปเที่ยวทะเลพักผ่อนหย่อนใจกันที่ทะเลทางใต้ค่ะ และงานนี้นะคะว่าที่คุณแม่ก็ยังคงไม่ทิ้งลายความแซ่บโพสต์ภาพในชุดบิกินี่อวดท้องโตพร้อมแคปชั่นว่าพาหนูน้อยมาชมวิว แฮชแท็ก สิบแปด week pregnant แฮชแท็ก happy me เรียกได้ว่านะคะเผลอแป๊บเดียวสาวนาตาลีก็ท้องเข้าสี่เดือนแล้วล่ะค่ะ อีกไม่นานเกินรอนะคะ คงจะทราบเพศของลูกแน่นอนค่ะ ไว้หากมีการอัปเดตอย่างไร ทางทีมงานของเราไม่พลาดอย่างแน่นอนเลยค่ะ แต่ใดๆแล้วนะคะก็คือคุณแม่ยิ่งท้องยิ่งสวยออร่าจับมากๆเลยค่ะ